ก็ยังสุดทาง อาจารย์โนเรายังไปสุดทางเหมือนเดิมกับความเชื่อของเขา ซึ่งก็ว่าอะไรมันไม่ได้ ก็ว่าอะไรมันไม่ได้จะว่าไงล่ะมันไม่ได้แบบว่า อยู่ในเมืองมันอยู่ในป่า มันอยู่ในป่าตลอด10 กว่าปีที่มันโตมามันอยู่ในนั้นมาตลอดมันไม่ได้ออกมาในเมืองเลยแม้แต่ครั้งเดียวอ่ะมีแค่ตอนที่ออกมาตอนแม่เสียตอนช่วงต้น แล้วมันก็กลับไปแล้วมันก็ไม่ออกมาอีกเลย มันเลยเหมือนกันที่แบบมันไม่ได้รู้เกี่ยวกับ เรื่องราวที่แบบควรจะรู้อย่างแบบสัตว์ประหลาดมิโนทอร์หรือต่างๆนานาที่แบบไม่ควรจะรู้แต่มันก็แบบไม่ได้รู้เพราะว่า <laughs> มันมัวแต่ขกตัวอยู่ในป่าเพราะว่ามันคิดว่ามันเก่งไม่พอมันก็เลยไปซ้อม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  ก็เลยไม่รู้หายเลยแม่งมองมิโนทอร์เป็นวัวอย่างเงี้ยมังกรเป็นกบไหมเนี่ยไม่เห็น <laughs> ตอนแรกก็กะดูว่าสนุกได้แหละแต่พอนานๆเขาแบบ เฮ้ยจริงไหมเนี่ยมึงจะไม่รู้จริงเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยจนแบบท้ายก็เลยตัดใจพักแม่งไปสักเดือนนึง แล้วกลับมาดูอีกทีนึงก็พอได้ดูแบบยาวมันก็สนุกดี พอดูตามเป็นสัปดาห์แล้วแม่งอึดอัดไงไม่รู้อะมีเรื่องนี้สนุกดี แบบดูอะพยายามอย่าคิดอะไรเยอะทำความเข้าใจในหัวตลอดเวลาที่ไอโนเอ่ยอะไรออกมาพยายามทำความเข้าใจในหัวว่าโนมันไม่รู้ คิดอย่างนั้นในหัวซะ จะ <laughs> ไม่ต้องหัวร้อน คิดงั้นไม่ได้หัวซะผมแนะนำเวลาดูอะ <laughs> มันอยู่ในป่าตลอดมันไม่ได้เรียนพื้นฐานเหมือนคนอื่นดูเอาสนุกแล้วกันนะงานภาพดีดีเพราะเพลงเพราะดีแล้วก็ งานภาพฉากต่อสู้อ่ะใช้ได้เลยตัวละครก็ค่อนข้างน่ารักดีหรือจุดขายของเรื่องนี้ที่โนที่ไม่รู้หาเหวอะไรเลยก็อย่างดาบที่มันถือน่ะดาบที่แบบของดาบของราชาที่แบบไปได้มาในดันเจียนชั้นลึก ที่ไม่รู้ว่าทำจากแร่อะไรที่โคตรแข็งแรงเลยมันเอาไปขุดท่อมันเอาไปลอกท่ออย่างเงี้ยมันเอาดาบนี้ไปลอกท่อดาบราชาที่ให้มันมา สุดยอดไหม <laughs> สุดยอดนะ นั่นแหละก็เลยแบบสุดยอดจริงๆของความคิดของพี่เขาแต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรพี่แกหรอกเข้าใจได้เข้าใจว่าพี่แกไม่รู้ <laughs> นั่นแหละเป็นว่าสนุกดีครับรวมๆผมให้9โดยรวมผมให้9ผมเป็นคนชอบดูอะไรอย่างนี้อยู่แล้วมันดูแล้วมันรู้สึกสนุกดี รู้สึกแบบว่าดูได้เพลินๆอะไรอย่างนี้อีกหนึ่งเรื่องในเรื่องนี้ที่ อยากหาอะไรดูโอ้ยจะบอกหาอะไรดูแก้เครียดก็คงไม่ได้ว่ะเหมือนยิ่งดูยิ่งเครียดซะมากกว่าผมว่า เอาว่าอยากหาอะไรดูที่แบบหาอะไรปวดหัวดูเล่นอะไรอย่างงี้งานภาพดีเพลงเพราะแนะนำเลยเรื่องนี้ ฉันจะแพรี่ให้หมดผู้แข็งแกร่งที่สุดในโลกอยากจะเป็นนักผจญภัยให้ได้ชื่อยาวชิบหายเลย ใครชอบแนวนี้แนวพระเอกไม่รู้ตัวเองเก่งหรืออะไรแบบนั้นอ่ะแต่ว่าสนุกนะบอกไว้ก่อน อะไรเงี้ยชอบแนวนี้ก็แนะนำครับดูได้มีทั้งหมด12 ตอนเพิ่งจบไปวันพฤหัสที่ผ่านมา กูพูดทำไมเนี่ยนั่นแหละ สนุกครับแล้วก็บ๊ายบาย ไปละรู้สึกเหนื่อยอย่างเงี้ยไม่รู้ <laughs>